这一切因为爱。
คืนวันวาเลนไทน์คุณก็ไปฉลองกับเธอ นี่เรียกสะดวกใช่ไหม คุณให้เธอนั่งข้างคนขับเรียกสะดวกหรือเปล่า ทำไมคุณยายบ้านคุณถึงไม่บอกฉัน แต่กลับบอกเจียงจิ้งเสวียนนี่ก็สะดวกด้วยใช่ไหม
โจเจี้ยนชิง เลิกโวยวายไร้เหตุผล
หนานโจ ช่วงนี้คุณเจอเรื่องลำบากอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก โปรเจกต์ที่บริษัทค่อนข้างยุ่ง
รู้ว่าช่วงนี้คุณยุ่ง ความกดดันมาก แต่ว่าถ้าเจอเรื่องอะไรก็แบ่งปันกันนะ ฉันเป็นแฟนของคุณ พอจะช่วยคุณได้บ้าง
ขอบคุณนะ ชิงชิง
โธ่เอาล่ะ อย่ามัวแต่เศร้าแบบนี้เลย กลับบ้านดีกว่า
เจียงจิ้งเสวียน
ฮัลโหล มีอะไรเหรอ
นันโจ เมื่อก่อนนี้ฉันได้ลงทุนซื้อห้องเดี่ยวขนาดเล็กแถวออฟฟิศเอาไว้ห้องหนึ่ง ตอนนี้ว่างอยู่ ถ้าไม่รังเกียจฉันพาคุณมาดูได้นะ
ได้ พอดีช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาหา ขอบคุณนะ
ระวังหน่อยค่ะ ของพวกนี้ราคาแพงทั้งนั้นวางเบาๆนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ชิงชิงเธอมาได้ยังไง
ฉันสิต้องถามคุณ อยู่ที่นี่ได้ยังไง กู้หนานโจล่ะ
นันโจเข้าไปกับพนักงานย้ายบ้านเนี่ย ของที่บ้านเยอะมาก ย้ายครั้งเดียวไม่หมด
เขาไปที่ไหนนะ
บ้านฉัน
เขาอยู่ที่บ้านคุณเหรอ
นันโจไม่ได้บอกเธอเหรอว่าทำไมย้ายมาบ้านฉัน ดูเหมือนเธอจะไม่รู้อะไรเลยจริงๆ เมื่อนานโจไม่บอกเธอ ฉันก็ไม่กล้าเล่ารายละเอียด จะต้องเคารพความคิดของเขา
คืนวันวาเลนไทน์คุณกับกู้หนานโจประชุมกันใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมได้ยินเสียงฝักบัวอาบน้ำด้วย ทำไมถึงไม่พูด คุณไม่คิดที่จะอธิบาย คนที่อยู่ตรงหน้าคุณที่เป็นแฟนกู้หนานโจบ้างเหรอ
ก็ฉันชอบเขาแล้วไง
ฉันต่างหากล่ะที่เป็นแฟนเขา
แต่ตอนนี้คนที่เขาต้องการคือฉัน นี่คุณโจ ขอแนะนำว่า เลิกสร้างปัญหาได้แล้ว เทียบกับเด็กที่เอาแต่ทำให้เขารำคาญ เขาต้องการคนที่ช่วยได้มากกว่า
วางเบาๆนะ
โจเจี้ยนชิงคุณทำอะไร
ฉัน
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรนันโจ แค่มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ฉันอธิบายไม่ชัดเจน ทำให้เธอไม่พอใจ
จิ้งเสวียนมาช่วยผมย้ายบ้าน ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
ยังพูดเข้าข้างเธออีกเหรอ
นันโจ ฉันไม่ดีเอง เดี๋ยวฉันจะอธิบายกับชิงชิงก็ไม่เป็นไรแล้ว
กู้หนานโจ ฉันถามหน่อย ทำไมคุณย้ายไปบ้านเธอถึงไม่บอกฉัน
ผมย้ายไปเพราะเดินทางไปออฟฟิศสะดวก
จ้า สะดวกเหรอ ที่ฉันโทรไปหาคุณ แล้วเธอเป็นคนรับสะดวกใช่ไหม คืนวันวาเลนไทน์คุณก็ไปฉลองกับเธอ นี่เรียกสะดวกใช่ไหม คุณให้เธอนั่งข้างคนขับเรียกสะดวกหรือเปล่า ทำไมคุณย้ายบ้านคุณถึงไม่บอกฉัน แต่กลับบอกเจียงจิ้งเสวียนนี่ก็สะดวกด้วยใช่ไหม
โจเจี้ยนชิง เลิกโวยวายไร้เหตุผล
ฉันไม่มีเหตุผล ฉันไม่มีเหตุผลอีกแล้วใช่ไหม ใช่ เธอน่ะดีกว่าฉัน ทั้งอบอุ่น เอาใจใส่ และยังช่วยคุณได้ในเวลาที่คุณต้องการ ไม่เหมือนฉัน เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ทำได้แค่อยู่เป็นเพื่อนเล่นคุณตอนที่คุณเบื่อ งั้นคุณก็อยู่กับเธอไปเถอะ
ผม
นันโจ ชิงชิงยังเด็กอยู่ ไม่รู้เรื่อง เอาแต่ใจชอบคิดมาก เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆสำหรับเธอก็เป็นเรื่องใหญ่ไปหมด ไม่งั้นก็ให้เธออยู่เงียบๆสักพักดีกว่า
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ผมว่ากู้หนานโจคงไม่เคยบอกคุณเรื่องหุ้นพวกนี้หรอกใช่ไหม ผมรู้ว่าพี่ชายคุณโจจือเซวียนรับผิดชอบหนี้2 ล้านหยวนอยู่ ถ้าคุณยินดี เรามาเซ็นสัญญาข้อตกลง การโอนหุ้นของกู้ซื่อกรุ๊ปกันก่อนได้ครับ เงินที่ผมให้คุณ ช่วยให้คุณใช้หนี้ได้อย่างสบาย
นี่พวกนั้น กู้หนานโจช่วยใช้คืนแล้ว แทนที่จะขายหุ้นให้คุณ แล้วทำไมฉัน ไม่ขายให้กู้หนานโจล่ะ เขาเองก็ต้องการเหมือนกัน
ที่ผมให้คุณไม่ใช่แค่2 ล้านหยวนแต่เป็นราคาตลาดที่คุณควรจะได้ ผมอยากจะเตือนคุณว่ากู้หนานโจคิดใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ด้วยราคาต่ำๆแค่2 ล้านหยวน ก็เอาหุ้นส่วน 5% ของพ่อคุณได้แล้ว คุณคิดดูให้ดี ในข้อตกลงแต่งงานทำไมระบุว่า ถ้าเกิดเป็นหนี้ จะต้องใช้ทรัพย์สินส่วนตัวและหุ้นเป็นหลักประกัน เพราะงั้นการแต่งงานของพวกคุณเป็นแผนแย่งสิทธิ์การถือหุ้นเท่านั้นเอง